สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่วงแม่บ้านเข้าครัวจะพามาทำข้าวผัดโบราณกันนะคะ อันดับแรกใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ คนๆๆจนกว่ากระเทียมจะเหลืองนะคะ พอกระเทียมเหลืองแล้ว เราก็จะใส่หมูที่เราหมักแล้วลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็คนๆๆไปนะคะ ให้หมูสุกค่ะ แต่อย่าให้สุกมากนะคะ ไม่งั้นหมูจะแข็งค่ะ แล้วก็ตอกไข่ลงไปนะคะ จากนั้นก็ยียียีคนคนคนให้ไข่สุกค่ะ อันนี้ไข่เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวลงไปค่ะ หลังจากใส่ข้าวลงไปก็ปรุงเลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยผงนัวค่ะ ผงชูรสนะคะ ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ซีอิ๊วค่ะ เพราะเป็นข้าวผัดโบราณนะคะ ก็คนๆๆค่ะ ให้ข้าวและเครื่องปรุงเข้ากันนะคะ ตอนที่เราผัดเนี่ยข้าวมันก็จะแห้งขึ้นเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้ลืมใส่น้ำตาลค่ะ เติมน้ำตาลลงไปนะคะ ถ้าใครไม่ลืมนี่คือใส่ไปก่อนเลยนะคะ ก็คนๆๆค่ะ ใส่ผักลงไปค่ะ แล้วก็คนต่อเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบผักสุกมากค่ะ ก็ใส่ผักลงไปก่อนนะคะ ก่อนขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผักจะสุกค่ะ ก็ชิมสักนิดนึงนะคะ เราจะได้รู้ว่ามันยังขาดรสชาติอะไรอยู่หรือเปล่าค่ะ ก็คนต่ออีกนิดนึงค่ะ ให้ผักสุกในระดับที่เราชอบนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊สเสร็จตักใส่จานโรยพริกไทยผักชีค่ะ
วันนี้ที่บ้านไม่มีแตงกวานะคะ ก็เลยได้แค่ต้นหอมมาค่ะ ฝานมะนาววางไว้บนจานนะคะ เผื่อใครอยากเติมเปรี้ยวค่ะ ถ้ายังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ